เมษาพาเศร้ามันเจ็บปวดร้าวยิ่งกว่าเดือนไหน หมดความหวังและกำลังใจโอ้ยใกล้เมษาแล้วร้อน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 ด้วยความที่อากาศร้อนแม่ก็เลยเอาเมนูนี้มาให้กินมันจะได้ร้อนขับความร้อนออกจากร่างกายให้เหงื่อมันแตกพล่านไปเลยแล้วไขมันมันจะได้น้อยอาหารดีมีประโยชน์อาหารเป็นยาเมนูโอ้ยออกเมนูและเมนูนี้หมูสับต้มบ๊วย ชื่อก็ไม่ค่อยจะเป็นมงคลแต่จริงๆแล้วกินแล้วเป็นมงคลมากกินแล้วดีมากหมูสับต้มบ๊วยของแม่เป็นเมนูยอดฮิตเวลาแม่ไปนั่งกินที่ไหนนะแต่ถ้าเกิดอยากถ่ายท้องต้องกินตอนกลางคืนตอนเย็นๆร้านข้าวต้มร้านอะไรเขาจะมีแต่น้อยคนที่จะทำแล้วแบบถูกใจแม่วันนี้แม่ก็เลยทำกินเองในเมื่อทำกินเองแล้วก็เลยอยากบอกสูตรหนูว่าหนูลองไปทำดูนะไอ้หมูสับต้มบ๊วยนะเขาทำกันยังไงเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันเลยจ้าเริ่มจากหมูสับแม่เลือกหมูที่ติดมันเพราะว่ามันจะได้มีความนุ่มมีความยืดหยุ่นถ้าเกิดหนูเลือกหมูที่ไม่ติดมันหมูโอกอะไรเงี้ยมันจะแข็งเข้าใจไหมมันจะแข็งจากนั้นนี่เกียมชายแล้วก็ตังชายแล้วก็นี่รากผักชีกระเทียมพริกไทยหรือว่าสามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยซีอิ๊วขาวขาดไม่ได้คือบ๊วยกี่บ๊วยอะบ๊วยอะแล้วก็นี่เกลือต้นหอมผักชีแค่นี้เองวิธีทำก็ไม่ยากเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันว่าหมูสับต้มบ๊วยของแม่น่ะเริ่มจากอะไรมาดูกันเลยจ้า
Okay.
รากผักชีจ้ะเรามาทำสามเกลอก่อนเพื่อจะเอาไปหมักหมูเนาะโอ้อยากได้น้ำมันพืชสักนิดนึงแม่ก็ลืมบอกวิธีการหมักหมูแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้น้ำมันพืชก็ได้เพราะว่าหมูมันติดมันอยู่แล้ว กระเทียมใส่ลงไปเลยจ้าพริกไทยก็ใส่ลงไปเลยจ้า
Okay.
เรียบร้อยแล้วตำสามเกลอเรียบร้อยแล้วเรามาหมักหมูกัน เรียบร้อยแล้วเราก็นี่เลยหมูสิคะอันนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันพืชก็ได้หมูมันติดมันอยู่แล้วแม่ ซีอิ๊วขาวนะคะ นี่เลยจ้า หมักให้มันเข้าเนื้ออย่างนี้นะจ๊ะ เอา อย่าลืมนะหนูใช้หมูติดมันนะลูกมันจะได้นุ่ม นี่เลยอ้าวหมักทิ้งไว้แล้วก็ไปเตรียมอย่างอื่น บ๊วยนี่ส่วนตัวบ๊วยนี่หนูดูนะบ๊วยหนูก็เอามาบี้นะลูกนี่บี้ให้มันแตกอย่างนี้
Okay.
ให้มันเนื้อบ๊วยมันแตกอย่างนี้ลูกตอนนี้บ๊วยเนี่ยมันจะมีความเค็มมันจะเป็นเค็มๆเปรี้ยวๆตอนต้มก็ต้องระวังนะใส่มากใส่น้อยหนูก็ต้องดูปริมาณด้วยนะลูกไม่ใช่ใส่ไปหมดนี่ก็พอดีกันน่ะทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวเลยนี่เราก็บี้เฉพาะที่เราจะใช้อันนี้แม่ขอใส่สัก 5-6 ลูกพอมันลูกเล็กเนี่ยบางอันก็ลูกใหญ่นะหนูก็ดูเอาเนี่ยบี้ให้พอเป็นแค่อย่างนี้พอนะเดี๋ยวเราแนะนำให้พวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วทำอันนี้นะต้นหอมหั่นจ้ะ เรียบร้อยหมดแล้ววัตถุดิบตรงนี้เดี๋ยวเราไปหน้าเตากันดีกว่าว่าใส่อะไรก่อนหลังแล้วทำยังไงให้น้ำใสตะแลงแตงแนงไปดูเลยจ้า น้ำเป็นตากบแล้วใส่ลงไปเลยจ้ากระเทียมสิคะใส่ลงไปเลยพริกไทยสิคะใส่ลงไป ตั้งไฉใส่ลงไปนิดนึงตั้งไฉตั้งไฉเกลือสิคะนี่ ไม่ต้องรอน้ำเดือดนะลูกหนูใส่ไปได้เลย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ใส่ลงไปเกี๊ยมฉ่ายหนูใส่ทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะใส่ลงไป
Okay.
ใส่น้ำมันลงไปนิดนึง บ๊วยที่เราขยี้เมื่อกี้นี้ใส่ลงไปเลยบ๊วยลงไปที่เราขยี้เมื่อกี้นี้แม่ต้มหมูครึ่งเดียวพอแต่แม่หมักเยอะจัด นี่หมูที่เราหมักเมื่อกี้นี้หนูก็หยิบใส่ลงไปเลยลูกจะเอาก้อนแค่ไหนก็แล้วแต่หนูก้อนเล็กก้อนใหญ่ อย่างไอ้เกี๊ยมฉ่ายเนี่ยหรือผักกาดดองเนี่ยนะแล้วแต่ไม่ต้องใส่เยอะเหมือนแม่ก็ได้นะไอ้ก้อนนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่แม่อยากกินเป็นพิเศษวันนี้แม่ชอบไงแม่ก็เลยจะต้ม กินเอง ส่วนผักกาดดองเนี่ยไม่ใส่ก็ได้ใส่นิดหน่อยเพื่อให้มันเป็นแบบว่ามีอะไรที่มันนอกเหนือจากหมูแล้วกับไอ้เนี่ยบางคนก็ไม่ชอบใส่แต่สำหรับส่วนตัวแม่แล้วแม่ชอบใส่แต่นี่มันผักกาดดองไม่ใช่ผักกาดดองลุยยาวๆที่เอามาแกงส้มมาต้มกระดูกอย่างนั้นไม่ใช่นะนั่นเป็นเกี๊ยมฉ่ายแบบนี้นะผักกาดดองแบบนี้ กระป๋องก็ได้ง่ายดี แล้วเราก็ค่อยไล่ละเมียดละเมียดละเมียดแม่ไม่ได้ตักฟองทิ้งเองนะละเมียดเขาตัก แล้วก็ใส่นี่ต้นหอมผักชี จบๆ กระเทียมเจียวอันนี้เป็นข้อให้หนูรู้ว่ากระเทียมเจียวกับพริกไทยบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอันนี้แล้วแต่หนูพริกไทยกับกระเทียมก่อนขึ้นแล้วก็โรยอะไรอย่างเงี้ยตอนแล้วแต่นะถ้าอยากกินโล่งๆสบายๆหนูไม่ต้องใส่กินแบบนี้เลยอันนี้มันแบบอารมณ์แบบโล่งๆเลยโอเคเรียบร้อยแล้วจ้า ชิมก่อนนะ เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง ชื่นใจไหมจ๊ะ พอเขาว่าจะมาขอ อร่อยขอใช้ช้อนกลางนะ อร่อยอ่ะ ทดโล่งคอมากเลย โล่งไปถึงลำไส้ใหญ่เลยเข้าปากเสร็จเข้าลำไส้ใหญ่พอดี อร่อย อร่อยไปต่อได้สบายเลย หมูต้มสุดท้ายของแม่เนี่ยอร่อยมากหมูต้มบ๊วยรสมันจะเปรี้ยวกับเค็มมันจะมาแบบนวลๆพร้อมกันแล้วมันแตะหวานตอนเวลาเรากลืนมันหวานด้วยเหมือนกับเนี่ยพอกลืนน้ำลายแล้วมันถึงพบความหวานมันอร่อยจริงกินแล้วโล่งคอสูตรนี้หนูเอาไปทำกันนะรับรองได้ออกหูแน่นอนแบบเหงื่ออะไรเนี่ยมันออกแล้วมันขับทุกสิ่งทุกอย่างออกขับไล่ข้างบ้านออกไปก็ได้อยู่คนเดียวเฮ้ยอะไรของแม่นะเละเทะถ้าหนูกินกับอะไรที่มันเป็นแบบทอดๆหรือว่ามีความเผ็ดนิดหน่อยนะอร่อยเลยผัดอะไรเผ็ดๆแล้วมีสั่งไอ้นี่มาด้วยนะโอ้โหเด็ดเด็ดเด็ดจริงๆไม่ผิดหวังจริงหนูทำตามนี้เลยนะได้สูตรดีๆไปแล้วได้เคล็ดลับดีๆไปแล้วอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่ด้วยนะกับข้าวกับตาจ้าแต่ถ้ามาร้านบ้านยี่สานเนี่ยก็จะไม่มีนะเมนูนี้จะเป็นต้มส้มแทนลูก แม่อยู่บ้านยี่สานนะแม่ได้บอกสักที น่าทำถวายพระแม่จะเปิดร้านที่ริมน้ำนะมีแพด้วยนะเป็นแพสองหลังฝากบอกไปเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยนะตรงข้ามวัดไร่ขิงชื่อร้านบ้านยี่สานริมไม่ใช่ริมน้ำแพบ้านยี่สานจ้ะนะเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยนะแม่เปิดแล้วนะ
Okay.
นะ ไปนะลูกนะอย่าลืมนะ ตรงข้ามวัดไร่ขิง